สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการนะครับ ใช้ตู้เชื่อมในการชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์แบบปลอดภัยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำการโมเครื่องนะครับ ชาร์จเสร็จก็เอาไปเชื่อมได้ตามปกตินะครับ สามารถคุมกระแสได้ตามที่เราต้องการนะครับ พร้อมทั้งสลายซัลเฟตแล้วก็เพิ่มค่า CCA ไปในตัวเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอทำการวัดค่าก่อนทดสอบก่อนนะครับ ตอนนี้รถจอดทิ้งข้ามคืนมาแล้วนะครับ ค่าแรงดันช่วงเช้าอยู่ที่ สิบสามจุดสองห้า โวลต์นะครับ ค่าความต้านทานภายในอยู่ที่ สิบจุดเจ็ดสาม มิลลิโอห์มนะครับ ค่า CCA อยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ซึ่งเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ แต่ว่ายังสามารถสตาร์ทรถได้อยู่นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการถอดแบตเตอรี่ออกมาทดลองข้างนอกนะครับ วัดค่าแรงดันที่ออกจากตู้เชื่อมนะครับ ว่าได้กี่โวลต์นะครับ โดยตั้งโวลต์มิเตอร์เป็น ดี ซี นะครับ โดยขั้วกาวจะเป็นสายลบนะครับ แล้วก็ที่คีบธูปเชื่อมนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ของผมวัดได้ประมาณ หกสิบห้าจุดแปด โวลต์นะครับ ซึ่งถึงแม้เราจะปรับปุ่มปรับกระแสที่หน้าตู้ปุ่มต่างๆครับ ค่าโวลต์มันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากเราจะนำสายคีบนี้ไปชาร์จแบตโดยตรง ซึ่งโวลต์สูงกว่ามากนี้ อาจจะทำให้แบตระเบิดได้นะครับ อันตรายนะครับ ไม่ควรทำนะครับ ซึ่งผมทดลองดูแล้วนะครับ ลองคีบชาร์จตรงแบบปรับกระแสต่ำสุดดูนะครับ จะอยู่ที่เกือบ สามสิบ แอมป์เลยนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ช่วยควบคุมกระแสแบบง่ายๆนะครับ เป็นหลอดไฟหน้ามอเตอร์ไซค์นะครับ แบบสองไส้หลอดนะครับ แล้วก็นี่ก็หลอดไฟหน้ารถยนต์นะครับ ก็สองไส้หลอดเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะใช้กี่ไส้หลอดเราต้องมาดูตัวนี้ก่อนนะครับจำนวนไส้หลอดที่จะนำไปลดแรงดันนะครับ เท่ากับแรงดันตู้เชื่อมที่เราวัดเมื่อกี้นะครับ หารด้วยแรงดันหลอดไฟสูงสุดนะครับ ซึ่งแรงดันตู้เชื่อมที่เราวัดเมื่อกี้นะครับ จะได้ที่ หกสิบห้าจุดแปด โวลต์นะครับ แต่ผมจะคิดให้เต็มจำนวนที่ หกสิบหก โวลต์นะครับ ส่วนแรงดันหลอดไฟสูงสุดนะครับ ผมจะคิดมาจากแรงดันจากไดชาร์จนะครับ ซึ่งผมจะคิดที่ประมาณ สิบสี่ โวลต์นะครับ เมื่อนำค่าที่ได้มาหารกันนะครับ ก็จะได้จำนวนไส้หลอดนะครับ ประมาณ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง ไส้หลอดนะครับ คิดเป็นจำนวนเต็มคือ ห้า ไส้หลอดนะครับ แล้วให้เราลบออกหนึ่งไส้หลอดนะครับ โดยเราจะใช้แบตเตอรี่แทนหนึ่งไส้หลอดนะครับ จากนั้นจำนวนที่เหลือก็จะเหลือแค่สี่ไส้หลอดนะครับ ซึ่งโดยปกติหลอดไฟแบบสองไส้หลอดนะครับ หากเราไม่ใช้จุดคอมมอนนะครับ ไส้หลอดสองไส้มันจะทำการอนุกรมกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อเรานำหลอดไฟสองหลอดนะครับ มาต่อเฉพาะขั้วไฟสูงและไฟต่ำตามรูปนะครับ เราก็จะได้ไส้หลอดอนุกรมกันที่สี่ไส้หลอดนะครับ โดยจุดคอมมอนเราไม่ต้องนำไปใช้นะครับ หลอดไฟหน้ามอเตอร์ไซค์ก็ให้ทำบัดกรีตามรูปได้เลยนะครับนี่ครับ เลือกเฉพาะจุดไฟสูงและไฟต่ำมาอนุกรมกันนะครับ ซึ่งชุดทดลองนี้ผมทำการอนุกรมกันไว้สามชุดนะครับ ซึ่งเราจะสามารถจำกัดกระแสได้สามค่านะครับ ส่วนของหลอดไฟรถยนต์ก็เหมือนกันนะครับ สองหลอดไฟจะได้สี่ไส้หลอดเหมือนกันนะครับ ผมทำไว้สามชุดเหมือนกัน ทำการบัดกรีสายต่ออนุกรมกันเฉพาะขั้วไฟสูงและไฟต่ำนะครับ ขั้วคอมมอนหรือจุดร่วมไม่ต้องใช้นะครับ หากไม่รู้ว่าขั้วไหนไฟสูงไฟต่ำก็บัดกรีตามรูปได้เลยนะครับ แล้วในหนึ่งชุดไส้หลอดนี้สามารถคุมกระแสได้สูงสุดเท่าไหร่ ที่ผมเขียนไว้สามแอมป์นี้มาจากไหนต้องมาดูจากตัวนี้นะครับ สูตรไฟฟ้านะครับ I เท่ากับ P ส่วน V นะครับ กระแสเท่ากับกำลังไฟฟ้าหารด้วยแรงดันไฟฟ้านะครับ ที่ตัวหลอดไฟนะครับ เขาจะระบุพิกัดของหลอดไว้อยู่นะครับว่ากี่โวลต์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ สิบสอง โวลต์ สามสิบห้า วัตต์ทับ สามสิบห้า วัตต์นะครับ คือไฟสูงและไฟต่ำ สามสิบห้า วัตต์เท่ากันนะครับ เมื่อผมเอาค่ากำลังวัตต์นะครับ สามสิบห้า วัตต์ไปแทนในสูตรนะครับ หารด้วยจำนวนแรงดันที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ผมก็จะได้กระแสที่ สองจุดเก้าหนึ่ง แอมป์นะครับ ผมก็เลยปัดเป็นจำนวนเต็มที่ประมาณ สาม แอมป์นะครับ ต่อหนึ่งไส้หลอดนะครับ ส่วนไส้หลอดของรถยนต์ก็เหมือนกันนะครับ พิกัดเขาระบุไว้ที่ ห้าสิบห้า วัตต์ทับ หกสิบ วัตต์นะครับ แต่ว่าพิกัดมันไม่เท่ากันผมก็เลยเอาที่ หกสิบ วัตต์มาคิดนะครับ หารด้วย สิบสอง โวลต์ก็จะอยู่ที่ ห้า แอมป์นะครับ การต่อใช้งานก็ดูตามรูปนะครับ จากขั้วบวกตู้เชื่อมนะครับ ไปเข้ากับชุดลดกระแสที่เราทำไว้นะครับ ปลายอีกเส้นไปต่อที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ขั้วลบของแบตเตอรี่เราก็ใช้สายคีบกาวของตู้เชื่อมนะครับ มาคีบที่ขั้วลบได้เลยนะครับ เมื่อเราต้องการเพิ่มกระแสชาร์จให้แบตเตอรี่นะครับ เราก็สามารถทำการขนานชุดที่เราทำไว้นะครับ ขนานเข้าไปอีกนะครับ กระแสชาร์จสูงสุดที่ผ่านแบตเตอรี่จะไม่มีทางที่จะเกินที่เราคำนวณไว้นะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เกินไส้หลอดจะขาดก่อนนะครับ แต่ถ้าทำตามในคลิปนี้นะครับ ไม่มีหลอดขาดนะครับ ไม่มีแบตพังนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยครับ มาเริ่มทดลองกันเลยนะครับ ที่ผมทดลองอยู่นี้จะใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ ในการปั่นไฟให้กับตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ เพราะว่าของผมอยู่ที่โคกหนองนานะครับ ระบบไฟฟ้าบ้านผมเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งผมจะเก็บไว้ใช้ตอนกลางคืนนะครับ เริ่มแรกเราก็ทดลองต่อเข้าหนึ่งชุดไส้หลอดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาลองวัดกระแสดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งหนึ่งชุดไส้หลอดจะคุมกระแสได้ไม่เกินห้าแอมป์นะครับ แต่กระแสจริงต้องมาดูอีกทีนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ กระแสอยู่ที่ สามจุดสอง แอมป์นะครับ ทำการเพิ่มเป็นสองชุดไส้หลอดนะครับ มาดูกระแสเพิ่มเป็นกี่แอมป์นะครับ กระแสอยู่ที่ ห้าจุดหก แอมป์นะครับ ขนานเพิ่มเป็นสามชุดไส้หลอดดูนะครับ กระแสเพิ่มเป็นกี่แอมป์นะครับ กระแสเพิ่มเป็น แปดจุดสาม แอมป์นะครับ ตอนนี้ผมจะทำการปรับลูกบิดนะครับ ปรับกระแสดู ว่ามันจะมีผลอะไรหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าปรับแล้วไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ กระแสอยู่เท่าเดิมนะครับ เพราะว่าตัวตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นี้มันจะจ่ายแรงดันคงที่นะครับ แต่ความถี่น่าจะเปลี่ยนอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่มี scope วัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองปรับลูกบิดทั้งสามตัวนี้ให้อยู่ระดับกลางๆนะครับ เพราะว่าจะลองสลายซัลเฟตไปด้วยนะครับ ต้องทำการขนานไส้หลอดเพิ่มไปอีกนะครับ เพราะว่าต้องการให้กระแสเกิน สิบ แอมป์นะครับ เพื่อที่จะทำการสลายซัลเฟตด้วยนะครับค่ากระแสยังไม่พอนะครับ ต้องขนานเพิ่มอีกนะครับ ค่ากระแสพอได้นะครับ สิบจุดสี่ แอมป์ จริงๆแบตเตอรี่ลูกนี้ถ้าจะทำการสลายซัลเฟตนะครับ ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุแบตเตอรี่นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า แอมป์นะครับ แต่ว่าผมจะลองสลายซัลเฟตที่ประมาณ สิบจุดสี่ แอมป์นี่แหละครับ ในการชาร์จแล้วก็ทดลองสลายซัลเฟตนี้ผมจะขอทดลองแค่สักประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เพราะว่ามันใช้ไฟจากเครื่องปั่นไฟ มันต้องเป็นการใช้น้ำมันเยอะนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าแค่ชั่วโมงครึ่งนี้จะสามารถเพิ่ม CCA ได้เท่าไหร่นะครับ โวลต์ชาร์จนะครับ ลดจากแรงดันจากตู้เชื่อม หกสิบ กว่าโวลต์ เหลือ สิบหกจุดสองสี่ โวลต์นะครับ ตอนนี้ครบประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ สิบจุดสอง แอมป์นะครับ ก็ใกล้ๆเคียงเดิมนะครับ ขออนุญาตทำการปิดเครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการนำแบตเตอรี่นะครับ ไปประกอบคืนไว้ที่รถก่อนนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ สัก แปด ชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยไปทำการวัดค่า CCA ดูนะครับ ตอนนี้ผมทิ้งไว้เกิน แปด ชั่วโมงนะครับ พอข้ามมาวัดอีกวันหนึ่งเลยนะครับ มาดูค่า CCA นะครับ หลังจากชาร์จไปแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ค่าแรงดันอยู่ที่ สิบสามจุดสามแปด โวลต์นะครับ ส่วนค่าความต้านทาน เก้าจุดสี่หก มิลลิโอห์มนะครับ ถือว่าลดลงนะครับ ใช้ได้นะครับ ค่า CCA อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก นะครับ เพิ่มมาเยอะอยู่นะครับ เพิ่มมา หกสิบสามจุดเก้า CCA เลยนะครับ แค่ชาร์จชั่วโมงครึ่งค่ายังขึ้นมาขนาดนี้นะครับ หากได้ชาร์จถึง แปด ชั่วโมงนี้ ค่าจะดีมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมลองนำวิธีง่ายๆนี้ไปใช้กันนะครับ ไม่ต้องไปโมเครื่องให้ยุ่งยากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปครับ